ครับก็เดี๋ยว วันนี้ เราจะมาดูวิธีการปรับ ความหนืดของโช้คตัวบายพาสนะครับ ถ้าปรับได้ที่แล้วก็ เกิดความลงตัวนี้ โช้คตัวนี้จะนุ่มมากเลยนะครับหนึบมากนะครับ เราก็จะ ชี้ให้ดู อย่างแรกเลยนะครับ ไอท่อน2ตัวเนี่ยนะครับ ก็ ตัวนี้จะ ลงช้า ตัวนี้ลงช้ามาก นะครับ แล้วก็ส่วนตัวแดงนี้จะเป็นขึ้นช้านะครับ เวลาหมุนวาล์วนี้ วาล์วนี้ปรับที่24 ระดับ นะครับ24 ระดับ วิธีการก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนไปจนสุดคือเริ่มเป็นนับหนึ่ง นะครับหมุนทวนเข็ม คือเริ่มนับหนึ่งถ้าตามเข็ม ก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ วิธีการ เริ่มนับแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่ หมุนทวนเข็มให้สุดทั้ง3ต้นทั้ง3จุดนะ1 2 3แล้วก็ตั้งไว้ที่ตรงกลางตรงคางก็คือ12นะครับ ให้ความหนืดกลับมาที่12ทั้ง3จุด นะครับ ก็อยู่ที่ตรงกลาง เสร็จปุ๊บ เราก็จะ ปรับความหนัก ให้นุ่มมาก ก็หมุนตัวนี้เข้าตามแก๊กนะครับ แต่ละจุดเนี่ยแต่ละมันจะดังแต๊ก นะฮะ นะแต๊กหนึ่งแต๊กนะฮะ นะครับ โอเค ตามนี้ครับเดี๋ยวเรามา ลองทำกันดู นะเบื้องต้น การปรับวาล์วก็จะ เป็นในลักษณะอย่างนี้ก่อน ครับ